ว้ายงูตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยงู ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับและนี่ก็เป็นของเล่นที่บีมเก็บไว้นะครับไม่ได้ให้ เอฟ ซี ดูสิมีอะไรบ้าง อันนี้หุ่นยนต์ Transformer บีมเอามาจากในตู้ไหมเหรอ
อ่ะฮะ
อ่าอันนี้รถรถ Smasher แล้วก็นี่เป็นบ้านซอมลิงเปิดประตูได้บีมเปิดประตูให้ป้าดูหน่อย เปิดไง อืมเนี่ยลองใส่ตุ๊กตาเข้าไปหนึ่งตัวเนี่ย ตอนซื้อมาอ่าจะอยู่ข้างในอย่างนี้
มันยัดเข้าไป
พออ่าพอเรามันจะมีตัวเดียวบีมถ้าเขาขายตามท้องตลาดจะมีตัวเดียวพอเปิดออกมาปั๊บก็ลุ้นว่าได้ตัวอะไรเออ แล้วก็นี่สองกล้อง สองกล้องนี้บีมเก็บไว้ นี่
พวกที่น้องเล่นเก็บไว้
เป็นพวกรถ รถอันนี้บีมเขาเก็บไว้เขาบอกเป็นอะไรนะ
ลัมโบ
อ่าลัมโบเขาบอกชอบส่วนตัวตัวไอ้เนี่ยทหารตัวเล็กๆบีมบอกเก็บไว้เล่นกับเลโก้ เออ หมดแล้วบีมเก็บไว้แค่นี้อย่างอื่นไม่มีอะไรอันนี้ไม่ค่อยดีปะเดี๋ยวป๋าทิ้ง อืมนี่ ไหนเอารถมา ดูใกล้ๆสิเล่นยังไงรถ ไหนกลางเป็นสนามฟุตบอลให้ป๋าดูเลย
เดี๋ยว
นี่ว้าว
นี่มีตัวนี้นี่
นี่เป็นสนามฟุตบอลแล้วอะไรครับตัวนิ่มๆเหรอ นี่เห็นไหมมีกองเชียร์แล้วก็นี่เป็น ที่ยิงไหนลองสาธิตการเล่นให้เพื่อนๆดูสิครับเล่นยังไงบีมยิงยังไงครับยิงยังไงอ่าโชว์ยิงสิโชว์ยิงสิ อ่ายังไงครับยังไงครับ อ๋อต้องมีผู้รักษาประตูหนึ่งคนใช่ไหม
อือฮึ
อ่า อ่า
เอาตัวขี้มูก
อ่าคนนี้เป็นผู้รักษาประตูแล้วนี่อ่ายิงอ่ายังไงครับ ง้างออกมาอ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้โหนี่เป็นเป็นพวกผู้เล่นใช่ไหม อืมแล้วบ้านเนี่ยทำไมเอาไว้หลายหลังแท้ไม่ให้เพื่อนเพื่อนไปมั่งอะฮะ
โอ้
เก็บไว้หลายหลังอะบีม
ฟอง อืม
บ้านนะทำไมเก็บไว้หลายหลังเนี่ยป้าเห็นเนี่ยเป็นสิบหลังเลยนะบีมเล่นทุกหลังเลยเหรอ เนี่ยเต็มเลย ไม่เป็นไรให้เล่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดต่อไปบีมเบื่อไม่เล่นอ่ะป๋าแจกเดี๋ยวป๋าเอาไปแจกต่ออืม นี่ของที่ไว้แจกก็คัดไว้กองนี้ อืม นี่ตัว ตุ๊กตาเสือบีมก็เก็บไว้ เก็บไว้เล่นอืม ดูซิแม่ทำอะไรแม่ปัด ก็แก๊กก็แก๊กอยู่ข้างนอก แม่บีทำอะไรยกอะไรเข้ามาแล้ว แม่ยกอะไรเข้ามาไม่รู้
เอ๊แม่มีของใหม่มาให้
อะไรครับ
ฉันใส่ของเล่นครับ
อ๋อเป็นช่องๆแบบนี้ใช่ไหมว้าวนี่ยังดีเลยนะ
ของใหม่จากของใหม่ที่บ้านนี้แต่เก่าจากบ้านนู้นครับ
อืม อืม นี่เป็นหมอนพี่ถังเงินแต่ช่วงนี้ป๋าจะไม่ถ่ายพี่ถังเงินหรอกก็คือป๋ายังไม่ได้อัพลง YouTube นะว่าพี่ถังเงินอะไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ยังอยู่ในช่วงระหว่างทำใจยังไม่อยากตัดยังไม่อยากตัดคลิปพี่ถังเงินโชว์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 ซี่เล่นไง อืม ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
อืมอัพที่มัน
ออปติมัสพามหุ่นยนต์เสียงยังไง ว้าวต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้ ย่าโอ้ตัวนั้นตัวเล็กตัวนู้นตัวใหญ่ใช่ไหม ไหนหยิบมาดูใกล้ๆซิตัวใหญ่กับตัวเล็กคู่กันดูซิต่างกันยังไงตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กเป็นแบบนี้ตัวใหญ่โอ้โห มันใหญ่บิ๊กบ้อมเลยอะบีม
ตัว
ยอด
ตัวเล็กจะมีตัวนี้
อ๋อมีลูกตุ้มใช่ไหม
อือ
แล้วตัวใหญ่มีอะไรครับมืออีกข้างหนึ่งมีไม่มีลูกตุ้มเหมือนกันไหม
ไม่มี
อ่าไม่มีเป็นกำปั้น
มีแต่ปืนใหญ่
อืม
อืม
บับเบิลบี
บับเบิ้ลบี
อ่าโหยแจ๋วว่ะตัวเนี้ย
และนี่คือร่างสอง
ล้างสองเหรอย่า โอ้นี่สองตัวมารวมกันป้าจำได้เนี่ยที่ป้าถ่ายเนี่ยสองตัวรวมกันอืม นี่ดูกล้องนี้ดูรถแลมโบอยากได้จัดแลมโบวันนั้นป้าไปดูรถบีมบอกทำไมไม่ซื้อแลมโบ นี่ไม่ใช่แลมโบบีมจะเก็บไว้เหรอ
อันนี้เราไม่ได้เก็บนะ
เหรอเอาออกมาออกมา
มันมาได้ไง
บีมหยิบเข้ามา อันอันนี้ก็ไม่น่าจะใช่แลมโบนะ
แลมโบ
ลำสองคันนี้อาจจะใช่แลมโบป้าก็ดูไม่เป็นหรอกป้าเล่นรถไม่เป็น
อันนี้ก็แลมโบเพราะว่าประตูมันเป็นแบบนี้
แลมโบ อันนี้ไม่ใช่เอาแจกให้เพื่อนนะโอเค แยกออกไป นี่แยกไว้รถอันนี้รถใส่อันนี้ไว้แจกแจก เอฟ ซี แจก เอฟ ซี คันนี้ถอยหลังวิ่งได้ครับ โอ้โหโหโชว์ลูกค้าเอ้ยย่าเล่นเป็นนะนี่อ่า มันติ้ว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  ไหนลองลองวิ่งเป็นรถสิ อ่าเป็นรถต้องคว่ำลง อ่ะอ่ะวิ่งก่อนวิ่งก่อน ว้าวโอ้อ่ะ
อีกอันนึงแล้วครับ
วิ่งนี่แม่บ้านนี่แม่บ้านนะเราจ้างแม่บ้านมาใหม่แม่บ้านใหม่พนักงานใหม่เป็นแม่บ้านจ้างมาทำความสะอาดบ้านเก็บของ เนี่ยเดี๋ยวบีมเล่นเสร็จเดี๋ยวบีมต้องเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะเออป๋าอุตส่าห์
ต้อง ต้องใส่หลัง
จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้เดี๋ยวป๋าจะให้ เอฟ ซี ที่น้องเขาป่วยเป็นมะเร็งนะเขานอนอยู่โรงพยาบาลตอนนี้เขาเป็นโควิดด้วย ติดโควิดด้วย เดี๋ยวป๊าส่งของไปให้นี่ ให้แม่บีโชว์ต่อสักหนึ่งลูก อืม ว้ายงูตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยงูเออเอารถดีกว่าไหนลองต่อรถดีกว่า
รู้ได้ไงว่าจะตอบ
ลองต่อรถดีกว่าว่ามันจะใส่ล้อไปยังไงอ่าดูสิดูแม่บีดินี่เป็นเป็นเป็นแม่เหล็กนะ เดี๋ยวมาดูรถแม่บีกันแล้วเดี๋ยวก็ดูของบีมด้วยว่า บีมจะต่อเป็นรูปอะไร อ่ารถแม่บีเสร็จแล้ว
น้องบีจะต่อบ้าน
ไหนลองลองดุนดิลองดุนดิวิ่งได้ป่ะรถอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเหมือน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 แจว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 
น้องบีจะต่อบ้าน
ต่อบ้านนะอ่ะบีมต่อบ้านอ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนี่แม่บีช่วยน้องบีมทำบ้านเนี่ยครับบ้าน เป็นตึกเป็นตึกครับตึกอ่าเสริมสร้างจินตนาการนะต่อได้หลายรูปทรงดูดดีด้วยเสร็จแล้วครับนี่บ้านบ้านชั้นเดียวนะครับ โอ้สร้างอย่างดีนะครับนี่ว้าว และฐานอันนี้ไว้ทำอะไรครับแม่บี
อันนี้เหมือนจะเป็นแบบทำกังหันนะ
อ๋อกังหันเขามีบล็อกนี้ให้ด้วยนะ บล็อกตัวหนังสือเนี่ยใส่เข้าไปครับอย่างเงี้ย เออติดเข้าไป บิมใส่อะไรเข้าไปในบ้านน่ะ
งู
ไหน
กงกงขังงู
อุ้ย งูเข้าบ้านแล้วบิมโอ้ตัวใครตัวมันแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับตัวใครตัวมันแล้วงูเข้าบ้าน
ทำลาย
เออ
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.